ชาวลัคนาราศีเมษ1ถึง29 กุมภาเป็นยังไงกันบ้างมาฟังกันนะครับก่อนอื่นอาจารย์ฝากกดติดตามกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษ ดาวพฤหัสสถิตอยู่1ปีมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าดาวพฤหัสก็เดินเป๋นะครับยังเดินไม่มั่นคงยังเดินไม่นิ่งนั่นก็ส่งผลถึงความไม่แน่นอนของชาวราศีเมษในช่วงที่ผ่านมาประกอบกับดาวที่เข้ามาโยกถึงนะครับ ขับชาวราศีเมษนั้นน่ะเป็นดาวที่ตำแหน่งคู่ศัตรูกันฉะนั้นชาวราศีเมษจึงมีลักษณะของการเริ่มต้นการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนขึ้นขึ้นลงลงเหมือนจะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้อยู่ตลอดเวลาประกอบกับในช่วงนี้ดาวบุญได้เข้ามาในช่องของชาว ช่องลัคนาราศีเมษนั้นทำให้คุณมีเหตุที่จะต้องเจอการเริ่มต้นแบบแปลกๆไม่คาดคิด ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นหรือคุณอาจจะต้องอุทิศตนไปช่วยเหลือคน นะครับถึงจะมีโอกาสส่งคุณทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีโอกาสทำสิ่งดีๆอะไรก็จะสำเร็จได้นะครับเนื่องจากดาวบุญเข้ามาแล้วนะครับการที่คุณเป็นผู้ให้คุณช่วยเหลือคนก่อนนะครับสิ่งดีๆจะตอบกลับมาให้คุณคูณสองเลยนะครับในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณอาจจะต้องเจอเรื่องขอแรงแล้วคุณไม่ช่วยก็จะส่งผลเสียคุณได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวบุญมาแล้วเนี่ยจะมีทั้งให้คุณและให้โทษได้ในลักษณะของ ชาวลัคนาราศีเมษได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ชาวลัคนาราศีเมษอย่างที่อาจารย์เคยพูดไปในหลายๆคลิปนะครับดาวในช่องการเงินนั้นมีดาวใหญ่เข้ามาสถิตอยู่ถึง7ปีนะครับฉะนั้นการเงินถ้าจะบอกว่ามันยังไม่เคลื่อนไหวก็ไม่แปลกหรืออาจจะเคลื่อนไหวช้าๆคุณรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่โดยโดดเด่นแล้วในช่วง 1-15 กุมภานี้ในเจ้าเรือนนะครับมีดาวคู่มิตรเข้ามาส่งคุณการคิดการวางแผนการแก้ปัญหาในเรื่องเก่าๆหรือแดนไกลทำให้คุณได้เงิน แต่คุณจะตัดสินใจกล้าตัดสินใจหรือเปล่าเท่านั้นเองเนื่องจากว่าดาวที่ส่งคุณนั้นเป็นดาวคู่มิตรในเจ้าเรือนของการเงินของคุณจะไม่ว่าเป็นงานโครงการเก่าหรืองานแดนไกลหรืองานเก่าหรือกลับมาทำใหม่ทำให้คุณได้เงินได้แต่คุณจะต้องกล้าตัดสินใจมีเหตุที่คุณจะต้องตัดสินใจ คุณถึงจะได้เงินนะครับสำหรับชาวราศีเมษในช่วง1ถึง15 กุมภาหลังจาก15ถึง29 กุมภาเนี่ยการที่ตัดสินใจที่คุณทำตรงนี้เงินถึงจะไปส่งผลในช่วงนั้นนะครับสำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะครับส่วนในเรื่องของคู่ครองคนใกล้ชิดก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะครับความรักใครที่ยังไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดช่วงนี้เป็นโอกาสที่ คุณอาจจะกำลังมีความรู้สึกกังวลอยู่บ้างในเรื่องความรักแต่เชื่อนะครับสิ่งที่คุณทำจะส่งผลดีในเรื่องความรักเนื่องจากว่าดาวที่มานั้นเป็นดาวคู่มิตรที่คุณคิดนะถูกต้องแล้วในเรื่องความรักที่คุณทำนั้นถูกทางแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับแต่มันเป็นแค่1ถึง15 กุมภาหลังจาก15ถึง29นั่นคือคุณจะต้อง มีการตกลงกันแล้วว่าเราจะคบกันต่อหรือเราจะเดินด้วยกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ยังส่งผลดีอยู่นะครับ ฉะนั้นมันมีเหตุที่จะต้องตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองคนใกล้ชิดอยู่แล้วนะครับการที่เข้าไปช่วยเหลือกันและการทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ทั้งคู่ถือว่าความรักดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้เนื่องจากว่าดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นเจอดาวคู่มิตรนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานชาวลัคนาราศีเมษในช่วงต้นเดือนนะครับอาจจะเจองานที่จะเป็นลักษณะของการเจรจาแบบกระทันหันเร่งด่วนเข้ามานะครับให้คุณได้คิดคุณอาจจะต้องมีความเตรียมพร้อมในเรื่องของหลักการและวิชาการเพื่อจะนำเสนอได้ทันท่วงทีประเภทคุยกันไม่คิดว่าจะได้คุยก็คุณจะได้คุยกระทันหันอย่างนี้เป็นต้นนะครับฉะนั้นเตรียมความพร้อมไว้มีโอกาสได้เจรจางานโครงการต่างๆนะครับจะเป็นงานเก่างานแก้ปัญหาหรืองานแดนไกลที่ไม่คิดว่าจะคุยกลับมาได้คุย มีโอกาสสูงมากนะครับในช่วงวันที่1ถึง15 กุมภาพันธ์หลังจาก15ถึง29 กุมภาพันธ์การงานของชาวลัคนาราศีเมษจะโดดเด่นจากการที่คุณทำต่อเนื่องในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองนะครับการงานถือว่าใช้ได้นะครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงงานไหมมีครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้รับงานจ็อบได้รับงานแก้ปัญหาได้รับงานแดนไกลมีโอกาสครับแต่ส่งผลดีในช่วงท้ายเดือนก็คือ15ถึง29 กุมภาพันธ์นะครับฉะนั้นเปลี่ยนแปลงแล้วดีนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความระมัดระวังใช้ความรอบคอบนะครับ คุณจะต้องตรวจสอบในเรื่องเอกสารคุณจะเจองานเร่งงานด่วนงานกระทันหันนะครับแต่ถ้าเกิดคุณรอบคอบความสำเร็จคุณจะมานะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้กับเรื่องโชคลาภความสำเร็จนะครับในโดยรวมแล้วนะครับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษที่จะต้องระมัดระวังคือในเรื่องสุขภาพ ของตัวของคุณเองนะครับเนื่องจากว่าดาวที่ส่งผลนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้คุณเจ็บป่วยกระทันหันถึงจะเจ็บไม่มากก็คือเจ็บป่วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกหรือการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีเมษโดยรวม1ถึง29 กุมภาพันธ์ออกกำลังกายดูแลสุขภาพแล้ว สิ่งที่ไม่ดีก็จะทำให้ทุเลาลงนะครับทั้งหมดนี่คือโชคชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในวันที่1ถึง29 กุมภาพันธ์ครับขอให้ชาวราศีเมษโชคดีครับสวัสดีครับ